ต่อไปเป็นการต่อแบบขนานนะครับ ก็จะเป็นการเอา เอาหัวมาต่อกับหัว ไปเรื่อยๆ หางต่อหางหัวต่อหัว มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติของวงจรขนานเนี่ย จะไม่เหมือนกับอนุกรม ก็คือวงจรขนานเนี่ย ตัว V ของวงจรเนี่ย จะมีค่าเท่ากัน นะครับ ส่วนตัว I ก็จะแบ่งไปตามสาขาย่อย สมมติเรามี ไอ ที ตรงนี้ ใช่ไหม ปั๊บ อ่า เราก็จะมี ไอ หนึ่ง แยกออกไปหนึ่งขา ไอ สอง แยกไปอีกหนึ่งขา แล้วก็ ไอ สาม แยกไปอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัว I ของเราเนี่ย จาก I รวมเนี่ย มันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน อ่ะ ก็จะแบ่งออกไปที่เส้นที่หนึ่งตัวหนึ่ง เส้นที่สองตัวหนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามตัวหนึ่ง อ่ะ โอเคนะครับ เราไปดูในโจทย์กันเลย ครับ จากวงจรนี้นะครับ จากโจทย์ก็คือเขาจะให้ R เรามา R ของเรานี่ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ โอห์ม อาร์ สอง สิบ อาร์ สาม ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ให้ วี หนึ่ง เรามา วี หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ ที่ให้มาตรงนี้ วี หนึ่ง ยี่สิบ เนี่ย ทำไมครับ มัน มันจะช่วยทำให้เรารู้อะไรบ้างครับ เราก็จะรู้ วี ที วี สอง วี สาม ถูกไหมครับ เราก็จะได้คำตอบแล้ว หนึ่งข้อ วี ที เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม เท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ ถูกไหมครับ พอรู้ V แต่ละตัวแล้ว เราสามารถหาอะไรได้ หาอะไรได้ครับ วี หนึ่ง ก็รู้แล้ว อาร์ หนึ่ง ก็รู้แล้ว
หากระแส
วี สอง ก็รู้แล้ว อาร์ สอง ก็รู้แล้ว หาอะไรได้ครับ เอาหา I เริ่มที่ ไอ หนึ่ง ก่อน ไอ หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่าไหร่
ยี่สิบส่วนสิบ
อ่า เท่าไหร่ครับ
สอง
สองแอมป์ ไอ สอง เท่ากับ
ยี่สิบส่วน
วีสอง
สิบ
ส่วน
ส่วน R สอง
R สอง V สอง หรือ วี ที ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน
ยี่สิบ
ยี่สิบส่วน
สิบ
สิบ
สิบเหมือนเดิมครับสอง
สอง
อ่า ไอ สาม
วี ที ส่วน R สาม ยี่สิบส่วนยี่สิบเท่ากับหนึ่ง
หนึ่งครับ
อาร์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจากการหา I ทั้งสามตัว เราสามารถหา ไอ ที ได้หรือยังครับ ไอ ที เรามีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม อ่า มีค่าเท่าไหร่ สอง บวก สองบวก
ห้า
หนึ่ง เท่ากับ ห้า แอมป์ โอเค
ครับ
อ่า หา หาค่า R ที่ขนานกันเนี่ย เราทำได้ไหมครับ สมมุติว่า ค่า R R หนึ่ง ขนานกับ สอง ได้ไหม เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน R หนึ่ง ขนาน R สอง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน R หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน R สอง
คูณ บวก
หนึ่งส่วนอ่ะ
อ่า บวก อาร์ สาม เลยก็ได้ อันนี้เราได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ ในส่วนของวงจรสุดท้าย จะเป็นการต่อแบบผสม ซึ่งจะมีทั้งสองแบบเลยอยู่ในวงจรเดียว ทั้งอนุกรมแล้วก็ขนานปนกันนะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องอธิบายมากนะครับ ก็เราจะใช้คุณสมบัติของวงจรอนุกรมกับวงจรขนาน แล้วก็กฎของโอห์มเนี่ยเข้ามาช่วยในการหาค่าพารามิเตอร์ต่างๆของวงจรนะครับ ซึ่งเราก็จะมีโจทย์ดังนี้ ผมจะให้เป็นการบ้านนะครับ ให้เราไปคิดกัน